สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอิงครับ มาครับพี่น้อง มาขอโชคจากต้นโชคเก้าชั้นนะครับ วันนี้ เพิ่นสิให้โชคเฮาแบบใดรอติดตามครับ เดี๋ยวจะจุดธูปขอนะครับ นี่นะครับ ธูปหลวงปู่ศิลานะครับ เมื่อวานจุดบ่มีตัวเลขนะครับ นี่ แล้ววันนี้มาจุดเสาเลยนะครับ นำไปเสี่ยงวันที่หนึ่งตุลานะครับ คือมื้อนี้ครับ รัฐบาลไทยหรือว่าผู้ใดสิ ไปใส่ธกสออมสินก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆคือรัฐบาลไทยนะครับ มาแล้วครับ ตัวแรกจะเป็นเลขอะไร หรือว่าจะมีตัวเลขไหน ให้เราได้ลุ้นได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันลุ้นกันครับพี่น้องอ้าว มีตัวเลขมาแล้วครับ ธูปนี้มีตัวเลขแน่นอนครับ ปู่ให้โชคครับ หมู่บ้านปู่บ่ให้นะครับ คือหลายๆคนนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นว่าบ่มีบ่มีเลขคือบ่จุดใหม่บ่าวโทนเพิ่นว่า ถ้าจุดแล้วไม่มีตัวเลขก็คือว่าเพิ่นบ่ให้นะครับบ่าวโทนคิดจังซั่นนะครับบ่าวโทนก็เลยบ่จุดใหม่นะครับ ก็เลยเก็บธูปเล่มนี้ไว้มาจุดเช้านี้นะครับ เพราะว่าถ้าแม่นบ่าวโทนจุดใหม่บ่าวโทนก็จะเอาธูปเล่มนี้ล่ะ จุดเมื่อคืน แต่เลขภายในเฮาบ่ฮู้นะครับ ว่าจะเป็นตัวใด แต่ขอให้เป็นตัวเลขที่เพิ่นสิมอบโชคให้เฮาในมื้อนี้นะครับ รัฐบาลไทย มาครับ ตัวแรกกลมมาเลยครับ หัวกลมมาเลยนะครับ ตัวแรกเป็นเลขศูนย์นะครับ ชัดเจนครับ อ่า นะครับ ลุ้นตัวที่สองกันต่อเลยครับ ถูกไม่ถูกอยู่ที่บุญวาสนานะครับ พี่น้องขึ้นอยู่กับโชคกับหมานของแต่ละคนนะครับ บางคนเพิ่นเห็นเป็นตัวหนึ่งก็มีนะครับ เพิ่นสิมีโชค เป็นเลขตัวหนึ่งแต่เพิ่นแนมเห็นเป็นอีกตัวหนึ่งเพิ่นก็มีโชคเพิ่นก็ถือนะครับ บางคนเห็นสามตัวตรงๆแท้ๆก็ยังบ่ซื้อนะครับ บางคนซื้อก็ไปซื้อเอาเลขข้างหน้าเลขข้างหลังบ่ซื้อก็มีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงอีหลีนะครับ ของแบบนี้ บ่าวโทนบางเทื่อไปเห็นก่อนเลขออกบ่มักก็ยังบ่ซื้อนำเพิ่นนะครับ แต่พอเลขออกมาโอ้ยเสียดายเด้เห็นอยู่เพิ่นว่าก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงอีหลีนะครับ แต่ว่านี่คือขอโชคปู่นะครับ นี่โชคเก้าชั้นนะครับ ปู่นาคา พญานาคราช ปู่ศิลานะครับ ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้มีโชคร่วมกันเด้อพี่น้องเด้ออารุณตัวที่สองครับ อ้าวหัวตัวที่สองมาแล้วครับ โอ้เลขสามครับ โอ้ย เลขมากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยืนสามครับงวดนี้ จะเป็นสามเจ็ดหรือสามแปดนะครับดูครับติดตามครับพี่น้อง บ่าวโทนนะครับ มักสามแปดแห้งๆวันนี้แต่ว่าศูนย์มาก่อนนะครับก็ยังมาสาม นะแต่ว่าต้องตามเลขปูครับ ปูเพิ่นให้ตัวใดเฮาก็ต้องตามตัวนั้นนะครับ ตามความเชื่อนะครับคือปูเพิ่นต้องให้นะครับ ปูเพิ่นให้ เลขตัวใดมากก็ต้องตามตัวนั้นนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวใดที่เฮามักก็ให้ซื้อติดไว้นะครับตัวใดที่บ่มัก กะน้อยๆนะครับถ้ามักเลขปูธูปปูกะจัดหนักๆนะครับพี่น้องห้าบาทสิบบาทนะครับ มาแล้วครับ หัวตัวที่สามโผล่มาแล้วครับ นี่พี่น้อง คักขนาดบัดนี้เอา อย่าอั้นเด้อเจ้ามือห้ามอั้นเด้อ บอกไว้ก่อนว่าห้ามอั้นเด้อ โอ้โห กลมๆแบบนี้ครับ เป็นเหล็กดังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอา หกครับ เหมือนจะเป็นหกนะครับ เพิ่นบอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันพุ่นนะ แม่นหกบอลพี่น้องเบิ่ง แม่ดีดีมาอีกแล้วดีดีมาให้โชคแล้วดีดีมารับโชคครับ รอให้ธูปเคลียร์นะครับตอนนี้ตัวเลข ตัวที่สามนะครับ ชัดเจนครับ ศูนย์สามหกนะครับพี่น้อง ชัดเจนครับ ตัวนี้เป็นตัวเลขเก่านะครับ ตัวนี้เป็นเลขเก่านะครับ ตั้งแต่วันพุธนะครับ นี่คือจุดล่าสุดนะครับ ศูนย์สามหกนะครับ ให้โชคให้มานสุผู้สุคนเด้อ สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ ขอให้มีโชคร่วมกันนะครับ ศูนย์สามหก อ่ะ ขึ้นอยู่กับโชคกับหมานครับ มักก็ให้ตามนะครับบ่มักก็ให้ผ่านนะครับ พี่น้อง เพราะว่านี่คือตัวเลขที่ได้ขอปู่นะครับ ปู่เพิ่นให้มาเป็นเลขตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องเชื่อปู่นะครับ ปู่เพิ่นให้ตัวใดมาเฮาก็ต้องตามนะครับ บ่าวโทนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ในใจนะมักสามแปดนะครับ พี่น้อง เพราะว่าอายุบ่าวโทนนะครับ ครบ สามสิบแปด ตามบัตรประชาชนก็คือ สิบเอ็ด ตุลานะครับ แต่ว่าตามที่แม่บอกก็คือว่าครบ สามสิบแปด เมื่อวานนะครับ สามสิบ กันยาอ่ะก็รอเบิ่งครับพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ สามแปด ไว้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะหา สามหก อีกนะครับ ศูนย์สามหก นะครับอ่ะรอติดตามครับ เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ กับอ๋อม อรรคพันธ์ ดารานักแสดงนะครับ ที่เพิ่นได้เสียชีวิตไปนะครับ อายุ สามสิบเก้า เนาะครับเนาะ ศูนย์สามเก้า ศูนย์สามหก อ่ะโชคหมานครับพี่น้อง ให้โชคให้หมานสุภูสุคนนะครับ โชคดีมีชัย ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ